มาตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับวันนี้ครูติ๊บนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของรอมฎอนนะครับประเด็นแรกเลยนะครับสำหรับเรื่องของรอมฎอนนะครับเราก็จะมาพูดคุยในส่วนของการเข้าสู่เดือนรอมฎอนนะครับซึ่งตามหลักการอิสลามแล้วเมื่อเราจะเข้าสู่เดือนรอมฎอนนั้นก็จะต้องมีการดูดวงจันทร์นะครับซึ่งการดูดวงจันทร์นั้น ตามประกาศของ ในประเทศไทยก็คือตามประกาศของทางท่านจุฬาราชมนตรีนะครับจะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่นี้และทำหน้าที่ประกาศในการเข้าสู่เดือนรอมฎอนและเดือนอื่นๆในอิสลามเช่นเดียวกันครับหัวข้อของดุอาในการละศีลอดนะครับเดี๋ยวนี้เราจะลองอ่านพร้อมๆกันช้าๆชัดๆนะครับสำหรับดุอาในการละศีลอดนะครับ อัลลอฮุมมะละกะซุมตุ วะบิกะอามันตุ วะอะลาริซกิกะ อัฟตัรตุบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีน และต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของเวลาในการถือศีลอดนะครับซึ่งเวลาในการถือศีลอดของเรานะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่นะครับเข้าเวลาซุบฮีจนกระทั่ง สิ้นสุดในเวลาตะวันลับขอบฟ้าก็คือเข้าเวลามักริบนะครับเวลาในการทานอาหารซะฮูรนะครับดังนั้นช่วงเวลาในการทานอาหารซะฮูรก็คือจะต้องช่วงก่อนเข้าเวลาซุบฮีนะครับก็คือในช่วงของกลางดึกในยามค่ำคืน ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อของการละหมาดตะรอเวียห์ ซึ่งการละหมาดตะรอเวียห์นั้นจะเป็นการละหมาดที่พิเศษเฉพาะนะครับจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนรอมฎอนเพียงเท่านั้นนะครับเราจะละหมาดกันในทุกๆค่ำคืนนะครับหลังจากละหมาดอิชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งละหมาดตะรอเวียห์นั้นจะมีลักษณะเป็นการละหมาดสุนัตนะครับเราจะทำกันทีละสองรอกาตนะครับจนครบยี่สิบรอกาตครับ ครับในหัวข้อต่อไปนะครับจะพูดถึงข้อห้ามและข้อใช้ในเดือนรอมฎอนนะครับ ข้อห้ามนะครับเป็นที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าในเดือนรอมฎอนนะครับในช่วงเวลากลางวันนะครับเราจะห้ามในการกินและการดื่มนะครับทั้งอาหารและน้ำดื่มในทุกๆประเภทเลยนะครับส่วนข้อใช้นะครับสิ่งสำคัญที่เราเน้นย้ำที่จะควรกระทำในเดือนรอมฎอนให้มากๆนะครับก็คือการอ่านอัลกุรอานนะครับการรำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆนะครับรวมไปถึงการทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆให้เยอะๆนะครับเป็นการสะสมคุณงามความดีของเราครับ ครับในเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการบริจาคซะกาตนะครับซึ่งการบริจาคซะกาตคือการแบ่งปันทรัพย์สินของบุคคลนะครับให้กับคนที่ยากไร้คนที่ยากจนนะครับซึ่งเด็กๆก็สามารถที่จะทำกันได้นะครับเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับเช่นการแบ่งปันขนมนะครับให้กับเพื่อนของเรานี่ก็นับว่าเป็นการแบ่งปันน้ำใจนะครับเป็นการบริจาคนะครับเป็นการแบ่งปันแสดงถึงความมีน้ำใจซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญของอิสลามครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับในเดือนรอมฎอนปีนี้นะครับก็ขอฝากให้เด็กๆทุกคนได้ลองฝึกฝนนะครับในการทำความดี ไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดนะครับการบริจาคนะครับการแบ่งปันน้ำใจให้กับผู้อื่น โดยการถือศีลอดเราสามารถที่จะทำกันง่ายๆ เช่นการลองฝึกนะครับสักครึ่งวันนะครับก็ยังดีนะครับเป็นการฝึกฝนตัวเราไปนะครับส่วนการบริจาคหรือว่าการแบ่งปันทานน้ำใจ เราก็สามารถที่จะทำกันได้นะครับโดยการแบ่งปันขนมให้กับเพื่อนรอบๆข้างเรานะครับเริ่มจากที่ตัวเราครับเด็กๆทำได้ครับสู้ๆครับ
รวมเฉลิมฉลองสลามต่อกัน แบ่งปันรอยยิ้มและความห่วงใยที่ผ่านมาพลาดพลั้งเราให้อภัย ด้วยใจด้วยรักด้วยความผูกพัน